หัวมอน ฮะ ยังไงก็ใส่สลามได้ยังก็
เจ้าจู้อะ
เออ เลยแก้ขว้างเนี่ย
เออ
เออ กะ
ไอ้นั่นยิ่งหนักเลยนั่น
ไอ้นั่นเหรอ เจ้าลายนั่นเหรอ มันเจ้าจู้เลยแก้ขว้างเนี่ย จ้างว่า
กินไก่บ่ได้
เป็นแต่เสื้อก็ว่าเป็นแต่คน
เออ นั่นแหละ เห็นก็
กินหนังมาเพ่ก็
มันจะโจดเสียหนอน โอ้
นี่ไง มีกู้แล้วเนี่ย เราไปไหนบ่ได้ เวทีรำวงเป็นของเราอะไรประมาณเนี้ย
กินบ่ได้นะเหล้าน่ะ
โอ้ กินบ่ได้ กินน้อยบ่ได้อะ กินไก่แล้วตาลาย
ย่างวันละเลยกินบ่ได้แต่นะ
แก้กะกินได้จ้ะกะ
ก็จะบอกว่าเขาเขียวกุ้มนี่
กินบ่ได้ในหัวเข่าก็
เป็นยังไง
เป็นปลายอ๋อ
เป็นปลาย ตั้นหนุ่มน้อยยังเป็นปลายอ่ะ
เป็นมาแต่นู้นน่ะ
หนุ่มเหลือน้อยกะ
เออ เป็นโรคเก๊าเนาะ
เก๊ามา เป็นดอกนี่ก็เก่งกันเขานี่ เขานี่ละยืดดังป๊อกป๊อกป๊อกปวดนั่งนาน
มาแล้ว
ไป
เอาก่อนนะ
มาหลวง
เป็นเก๊า
อุ้ย
ทำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นำโดยผู้ใหญ่
เออ
เป็น
เต้ามัน
ไม่เก่ากันแล้วก็ใช้แล้วไม่แก้ไว้ในบ้าน ลูกหลานมาแล้ว อันนี้พากันผู้ข้าเป็นพ่อเป็นแม่ พากันคำเดียวไป
บังกล้องอะ
ตอนนี้ไปก็ขอให้ทุกคนบ้านที่นี่ ขออยู่ทุกคนบ้านพยาธิบาดมาไกลมาไกล ขอให้สมหวังที่สิ่งที่ดี ขอสัพพิติโย วิวัชชันตุ โกกัมปะ พันธุกัมปะนา พระพุทธเจ้า สัพพิติโย สโลโป อายุวัณโณ สุขัง พลัง เนอ
สาธุ
สาธุ
หมาเห่าทำหันคนหลายเนาะคุณเตี้ย
คนกะ
ที่เห่า
ฮะ ที่เห่าแหละ โอ้
คนก็เตี้ย
อันนี้ป้อหลวง ผู้ช่วย
บ้านนั้น
ฮะ
ที่ไหนก่อน
บ้านวินาแหละ เออ เออ
ไปแวะบ้านวินาเนี่ย
เอาบ้านวินาเลย ไปบ้านอุ้ยซุกเขานี่ตวยแล้ว ไปมาแล้วกะ เออ นั่นน่ะ
บ้านวินา บ้านวินากะเดี๋ยวกะโดดไปหางัวก็ไม่ ไปงัว ผ่านงัว เหยียบขุด
รถลูกหลานเปิ้นกะ
สวนมัน
อย่างก็ ว่าใดก็
นั่นไปแล้วอะ มีแต่รถนะ แล้วคน
อุ้ยนะ อย่างก็ ไปวางก็กี่
ไปดำหัวไปแล้ว
งัวหัว เดี๋ยวไปโพสต์เลย
อ๋อ ละงัวก็งัวเข้าสวน เออ
ดำแล้วไปหางัว
เออ
ไปกัน
ได้เนาะ
แข็งเลย
เจ้า
เราควรนะลูกนั้น
ดำหัวปอมอนปออุ้ยมอนตา
กินนะ นั่นกินก็กิน
ทางนั้นกินก็กินวะ ใส่สลายมันได้เจ้าจู้อีกอะ ฮะ มัดมือหื้อเจมวะ พ่อให้หวีมัดมือให้ด้วย มัดผู้ใหญ่ก่อน
นี่ก็แต่คนเฒ่าเป่าเดิม
มันเก่ามันเดิมเปิ้นฮื้อปอนตัวหัน
เอานั่นนะ
คนเฒ่ามันเก่ามันเดิมวะ
เที่ยวไอ้ป้อไอ้นะ
เออแหละเซลอีม้ามแหละ
นี่นะ
อื
ไม้คำล่วง
ม
ระวังหักระวังหัก
เจ้ายังบอก
นั่งเบา
เอาไม้เข้าใส่ที่เดิมอะค่ะ เออนั่นแหละ กั้มไว้เอาไม้ค้ำไว้ เออน่ะได้อยู่กั้มไว้ให้แน่น มั่นใจ
ไป
นั่นเหมือนเดียบแกเนาะ
นี่โย
นั่นเดียบแกเนาะ
เจ้าไป
ๆปีหน้าก่อน
ปีหน้าเต็มที่นะป้าหลวงเนาะ
ได้ม่วนตัวกันนั่น
ปีหน้าถ้าเขาขุดฮะมันจะเหมาะหน่อย
เออ อืม
เขาขุดแล้วนะขุดท่านออกนะขุดเกาะนะ
แล่คุดก็ออกเลยถ้าคุดก็ออกเขาถึงจะปนนะ
ยืมลำโพงกี่มา
อ๋อเจ้านะ
ถ้าบอกขุดท่านไปอยู่ได้อย่าง
ไปอยู่ยำกะมาของเขาหมดกะ
ผมประชุมผมเบียด
ย่าง
ตำบลหลายรอบนะ
เต็มอยู่บ้านเลยไว้บ้านนี่
อืม